ครับคู่นี้เป็นคู่ที่สองของการถ่ายทอดสดนะครับทางด้านมุมแดงครับจ้าวอินทรีย์ เกียรติเจริญชัยวันนี้มาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ ชื่อนายฟิตรีนะครับปูนขาว นะครับเกิดวันที่เก้ากุมภาพันธ์ครับสองพันห้าร้อยสี่สิบอายุสิบแปดปี อยู่บ้านเลขที่สี่สิบเก้าหมู่ที่สองครับตำบลกระแพงครับอำเภอละงูจังหวัดสตูล หัวหน้าคณะครับ นายหมวดตรีครับสมเอ่อคุณสมเกียรติเลี้ยงประสิทธิ์นะครับโดยมีผู้จัดการครับนินดอนเมือง ปัจจุบันนี้ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเจริญชัยครับ ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูล สามฟอร์มหลังนี้แพ้ดาวพยัคฆ์ศักดิ์ปลายพญาครับแพ้เอกวายุหมอกรุงเทพธนบุรี และฟอร์มล่าสุดครับแพ้ศักดิ์มงคลศักดิ์บุรีรัมย์แบบคาใจ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงิน ศักดิ์มงคลศักดิ์บุรีรัมย์ครับ ชื่อจริงชื่อนายเกียรติศักดิ์เบาลำครับ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อายุ สิบแปด ปีครับอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบทับหนึ่ง ครับตำบลเทาะทุ่งวังครับ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์หัวหน้าคณะครับนายชูศักดิ์ถนัดค้านะครับ ผู้จัดการครับเดียเกียรติเพชร ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับนะห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ฟอร์มหลังนะครับชนะคะแนนครับเพชรเมืองเก่าต่อทักษิณ และล่าสุดครับ ชนะคะแนนจ้าวอินทรีย์ เกียรติเจริญชัยคนนี้แหละครับ
มาฟังประวัติคร่าวๆ โอ้โห ทั้งสตูลแล้วก็ บุรีรัมย์ครับ ฟังชื่อแล้ว เป็นสายเลือดนักสู้ด้วยกันทั้งสองจังหวัดเลยครับ มาดูผิวครับ อือผิวนี่เป็นโกปิโก้เลยครับ
มวยอีสานเจอกับมวยใต้นะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันในยกในคู่ที่สองนี้นะครับว่าใครจะเหนือกว่าใครนะครับ
ครับเนี่ยวันนี้สังเกตครับ มวยอีสานครับแต่ผิวดำกว่ามวยใต้ <laughs> เป็นที่น่าสังเกตนะครับทางด้านมุมน้ำเงิน นะครับ วันนี้เรียกว่า
โอ้โหเขาเรียกว่าผิวยี่ห้อเลยครับ
ผิวยี่ห้อใช่ไหมพี่เออ
คมคมเข้มเข้มอย่างนี้นะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับอาจารย์ธนภัทรเสือแก้ว
ครับช่วงนี้ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับสำหรับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดนะครับรวมไปถึงห้างหุ้นส่วนจำกัดเมืองทองโฮมโปรด้วยโตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะครับปุ๋ยตรานกปากห่างยาบำรุงร่างกายตราเก๊กคูนมตราคิวไลท์ครับของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นดรพันศิริกุลนาสิรินะครับนายกองค์กรบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยแล้วก็รวมไปถึงคุณชุนเกียรติเพชรนั่นเองครับ
วันนี้คู่นี้นี่ว่ากันว่า ร่อยจังหูหรือไม่ร่อยเดี๋ยวรู้ครับ เพราะว่าสตูลนี่ ยี่ห้อสตูลนี่มีหลายตัวครับที่ดังๆมาอย่างวันนี้ทางด้านจ้าวอินทรีย์ เกียรติเจริญชัยนี่ก็ยี่ห้อนี่บอกเลยว่าการันตีได้ครับยี่ห้อเกียรติเจริญชัย
สตอ
ในขณะที่
สตอจะจิ้มปลาร้าหรือปลาร้าจะซิบจิ้มสตอนี่เดี๋ยวรู้กันนะฮะ
เอาแล้วครับ
โอ้
ของดีด้วยกันทั้งคู่
อ่า
สตอกับปลาร้านะวันนี้
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ
ติดตามเกมการชกครับยกแรกของคู่ที่สองของการถ่ายทอดสดทางด้านมุมแดงครับ จ้าวอินทรีย์ เกียรติเจริญชัย ส่วนน้ำเงินครับศักดิ์มงคลศักดิ์บุรีรัมย์
คุณผู้ชมก็สามารถรับชมถ่ายทอดสดกันได้นะครับสำหรับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่หนึ่งทุ่มสี่สิบห้านะครับจนถึงสามทุ่มสี่สิบห้า สองชั่วโมงเต็มนะครับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีใครไม่ว่างเดินทางไปก็สามารถชมนะครับผ่านช่องนาวยี่สิบหกครับถ้ากล่องดิจิตอลเนี่ยช่องยี่สิบหกแต่ถ้าเป็นจานดาวเทียมกดไปที่เลขสามสิบหกนั่นเองนะฮะ
เอาละครับนี่ทุกอาทิตย์นี่ก็ดูกันสุดมันแล้วครับแล้วยิ่งมีถ่ายทอดสัญจรมาแบบนี้ด้วยนี่ต้องขอบคุณในส่วนของผู้มีอุปการะคุณที่ ให้พี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยที่วนอุทยานเมืองเก่าได้มีโอกาสได้ดูของดีวันนี้ครับกลับมาชมบนเวทีครับกับคู่ที่สองวันนี้จ้าวอินทรีย์
เอาเลย
เกียรติเจริญชัยกับศักดิ์มงคลศักดิ์บุรีรัมย์
ครับ เอาละครับดูแล้วเกมการชกแทบจะบอกว่าไม่ต้องวัดอะไรกันมากมายเลยนะครับหลังจากที่เคย ฟัดกันมาที่หนึ่ง และแค้นฝังหุ่นมาถึงสุโขทัยวันนี้ จ้าวอินทรีย์กับศักดิ์มงคล
ลูกถีบซ้ายครับของศักดิ์มงคลศักดิ์บุรีรัมย์
แค้นนี้ต้องชำระหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้
วันนี้บอกว่าพกความแค้นมาแต่ไกลนะครับมาให้สุโขทัยได้ชื่นชม
เป็นกำไรของคนดูอย่างที่บอกไปครับคุณชุนเกียรติเพชรก็จัดเต็มจัดหนักอยู่แล้วครับสำหรับคู่มวย
เอาเลยครับ
ว่าเพราะช่วงนี้นี่ทีมงานของป๋าชุนนี่ ตะเวนออกเดินสายต่างจังหวัดนี่บ่อยด้วยครับแล้วก็เนี่ยครับผลงานดีๆแบบนี้นี่ฝากไว้ด้วย ครับการถ่ายทอดสดของช่องนาวทีวีครับช่องยี่สิบหก
นอกจากมวยให้ได้ชมกันแล้วนะโอ้โหวางโอ้โหแข้งขวาจังหวะนี้ครับสำหรับจ้าวอินทรีย์
โอ้โหครับเล่นของหนักของแรงกันเลยครับบอกแล้วครับคู่นี้ไม่ต้องวัดอะไรมากมายครับวัดกันมาแล้วครั้งหนึ่ง
โอ้โห
เฮ้อ แข้งมา ใต้กับอีสาน ทีบศักดิ์มงคล
วันนี้ต้องขอชมบรรดาท่านผู้ชมที่มาชมมวยที่วนอุทยานเมืองเก่าด้วยครับดูมวยกันแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยจริงๆนะครับ
เรามากันแบบโอ้โหอบอุ่นเลยครับ มาวันนี้ ทางคนจัดทาง คนสนับสนุนเนี่ยปลื้มอกปลื้มใจเลยจริงๆครับอ่า
ครับโอ้โหเรียกว่าถูกใจนะครับทั้งคนจัดและคนชมนะครับงานนี้สัญจรมาที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
จังหวะเข้ารวบแล้วจังหวะอาวุธไม่ออกครับกรรมการแยกมากลางเวที
อย่างที่บอกไปครับว่าถ้าได้ยินชื่อคุณชุนเกียรติเพชรหรือคุณเดียร์ เกียรติเพชรปั๊บรีบเดินทางเข้ามาชมมวยมันแน่นอนครับการันตีด้วยชื่อชั้นอยู่แล้ว
ครับแหมยี่ห้อนี้แล้วไม่ต้องพูดถึงครับโปรโมเตอร์แหวนเพชรคนล่าสุดซะด้วยครับในป๋าชุนเกียรติเพชร วันนี้ยกทีมงานมาให้พ่อแม่พี่น้องชาวสุโขทัยแล้วก็ใกล้เคียงรวมไปถึงมีการถ่ายทอดสดออกทีวีกันด้วยนะครับ
ครับนอกจากมวยวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับมาชมกันนะครับสำหรับการแสดงแสงสีเสียงครับเราก็จะมีการถ่ายทอดสดอีกเช่นเดียวกันครับที่จังหวัดสุโขทัยแห่งนี้นั่นเองนะฮะ
โอ้โห เอาละครับ
อ่า หมดยกที่สองครับพักโฆษณากันสักครู่เดียวครับ
เฮ้ย เย้ เฮ้ย เฮ้ย พี่เป็นใครกันครับ ท่อน้ำไทย
ท่อน้ำ พี วี ซี ท่อน้ำไทยแกร่งแข็งทน
เสียงแห่งความสุข
ขอบคุณค่ะ
เสียงที่สร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ชอการช่างผู้นำด้านธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง เราเป็นผู้พัฒนาและลงทุนในโครงสร้างสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานระดับภูมิภาคที่ครบวงจร เราสร้างเพื่อให้ทุกคนมีความสุขและอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนชอการช่างสร้างชีวิตที่ดีกว่า
ไฮลักซ์รีโว หนึบแกร่ง ดุยิ่งขึ้น ซื้อวันนี้ฟรีชุดแต่ง ที อาร์ ดี หรือเลือกรับสามข้อเสนอพิเศษ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
หมัดคมคมเท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
เข้าสู่การถ่ายทอดสดกันต่อนะครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่นะครับวันนี้เดินทางมาถึงในคู่ที่สอง ยกที่สองแล้วนะฮะ
เอาละครับเนี่ยติดตามครับในยกที่สองของมวยคู่ที่สองของการถ่ายทอดสดทางช่องนาวทีวีในวันนี้ครับสัญจรมาที่จังหวัดสุโขทัยครับภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยติดตามชมเกมการชกในยกที่สองครับ
หลังจากยกแรกดูเรียมดูจังหวะดูเชิงเรียบร้อยครับ ยกต่อไปนี้ครับท่านผู้ชม เรามาดูว่า จ้าวอินทรีย์ เกียรติเจริญชัยครับยอดมวยจากสตูล กับศักดิ์มงคลศักดิ์บุรีรัมย์ เข้ารวบครับตีเหน็บที่บริเวณขอบกางเกงเด้งตีคืน เข้าล็อก โอ้โหกำลังมาก่อนครับ
โอ้โห
เป็นการใช้กำลังบล็อกคู่ต่อสู้ไว้ก่อนครับ
เล่นบัต เล่น
วางแข้งขวานะครับจังหวะนี้จ้าวอินทรีย์
เล่นพละกำลังครับและมาสลับด้วยแข้งเอาแล้วครับคู่นี้ อย่างที่รู้ครับอย่างที่ทราบกันดีครับ แค้นนะครับ ครั้งนั้นณวันนั้นกับวันนี้ครับจะเป็นอย่างไร พยายามเปิดเกมขยับเดินเข้าหาครับจ้าวอินทรีย์ เกียรติเจริญชัย จากละงูสตูลครับแคมป์ดีแคมป์ดังแคมป์ใหญ่ครับจากภาคใต้
คนละทีสองที่อยู่ครับตอนนี้
ครับส่วนน้ำเงินนี่
โอ้ โหหมัดตรงลูกนี้ของจ้าวอินทรีย์ครับน่าสนใจเลยครับ
แหม่เล่นสะเทือนเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้
โอ้โหถ้าดูหน้าตาทางด้านของจ้าวอินทรีย์ เกียรติเจริญชัยแล้วถ้าไม่บอกจังหวัดนี่ ก็คิดว่าเป็นมวยเหนือเลยครับเพราะว่าหน้าตานี่แกออกผิวเนียนจริงๆ
โอ้โหใช่ครับ ส่วนทางด้านน้ำเงินนี่ใครก็คิดเป็นมวยใต้ครับแต่ที่ไหนได้ครับอยู่อีสานนะครับ โอ้ซีพีไม่ได้ออกไปทางใต้นะ
สีผิวนี่บ่งบอกไม่ได้แล้วนะว่าจังหวัดอะไรนะฮะ
บ่งบอกไม่ได้ ใช่ครับ
เอออ่ะวางแข้งขวาไปครับจ้าวอินทรีย์
เอาละสิงานนี้ยกที่สองเกม ทีบ ศักดิ์มงคล
อาวุธเริ่มจะมีต่อเนื่องครับแต่จังหวะ ดูครับแข้งขวาของด้านจ้าวอินทรีย์ ขวาอีกทีครับจ้าวอินทรีย์ ศักดิ์มงคล ศักดิ์บุรีรัมย์ ก็ดูยังไม่เร่งนะครับดูเหลี่ยมดูจังหวะดู ไอ คิว คู่ต่อสู้ดูเชิงเยอะครับ
ยังครับบอกเขาบอกว่ายังไม่ถึงอุณหภูมิเป็นความร้อนแรงหรือเปล่านะครับ
โอ้โห
ว่าแล้วก็เต็มเลยครับดังถึงพวกผู้บรรยายเลยแข้งขวาเมื่อสักครู่นี้
โอ้ นี่ยังไม่ถึงตรุษจีนนี่มีขนมเปี๊ยะมากินแล้วนะ
โอ้โหมีมาแล้วมีมาแล้ว
โอ้
เมนูมาแล้วขนมเปี๊ยะ
ขอแก้ไขครั้งแล้วกันครับสำหรับใครที่อยากจะชมช่อง นาว ยี่สิบหก ครับโอ้โหวางลูกนี้กดไปได้เลยนะครับที่ยี่สิบหกครับทุกจานทุกกล่องนะช่องเดียวเลขเดียวยี่สิบหกฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของชาวสุโขทัยด้วยก็แล้วกันนะครับ
ครับผมเรียนช้ำเอ่อเรียนซ้ำย้ำชัดนะครับเปลี่ยนแล้วนะครับยี่สิบหกเลขเดียวทุกจานนะครับ
ใช่แล้วครับ
ครับ
จำไม่ง่ายครับนาวยี่สิบหก
ครับเอาละ
มีทั้งมวยดีๆมวยมันๆซีรีส์โดนๆข่าวเข้มข้นแหม ทุกอารมณ์นะ
ครับทุก
มีหมด
ทุกรสชาติทุกอารมณ์แต่ตอนนี้ครับมวยเวทีขอบคุณป่าชุนเกียรติเพชรนะครับพร้อมทีมงานด้วยเสกคำจันทร์สาวคำเขต
นี่ก็น่าจะมีอารมณ์เหมือนกันนะข้างบนน่ะนะ
ชักชักเริ่มยั่วกันแล้ว
<laughs> ชวนชวนทะเลาะกันเอาหมดหมดยกที่สองนะครับ พักโฆษณาสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ
เฮ้ย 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 พี่เป็นใครกันครับ ท่อน้ำไทย
ท่อน้ำ พี วี ซี ท่อน้ำไทยแกร่งแข็งทน
ไม่จบ ตัวอะไร
ไว้ใจใครไม่ได้ให้วาตาชิเฝ้าบ้านคุณดีกว่าครับ อุ่นใจอยู่ที่ไหนก็เช็คได้ผ่านมือถือ โดยเทคโนโลยีจากเรา กล้องวงจรปิดวาตาชิคมจัดชัดจริง
ไฮลักซ์รีโว หนึบแกร่ง ดุยิ่งขึ้น ซื้อวันนี้ฟรีชุดแต่ง ที อาร์ ดี หรือเลือกรับสามข้อเสนอพิเศษ วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
ชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับในยกที่สามนะครับของคู่ที่สองครับสำหรับนักมวยจ้าวอินทรีในฝ่ายแดงเจอกับศักดิ์มงคลในฝ่ายน้ำเงินนะครับ อ่า ต้องบอกว่าบรรยากาศตอนนี้เนี่ย คนดูนี่เยอะจริงๆครับ
โอ้โหนี่ก็เรียกว่าเป็นการชุมนุมเจ้ายุทธจักรบรรดา
นี่นี่ขนาดมามาครั้งแรกนี่เยอะขนาดนี้ไม่รู้ว่าปีหน้าปีต่อๆไปเนี่ยโอ้โหสงสัยคนจะล้นนะฮะอุทยานนะประวัติศาสตร์สุโขทัยชัวร์เลยครับแม่
มวย เราก็วันนี้เลือกเอามุม location สถานที่จัดนี่กว้างขวางด้วยนะครับ
โอ้โหนี่
ทำให้บรรยากาศในการชมนี่สะดวกสบายด้วย กลับมาชมกันต่อครับ ยกที่สามของมวยคู่ที่สองแต่ต้นสดทางช่องนาวทีวียี่สิบหกครับ
ครับผม ครับติด
ดูกันทั่วประเทศ
แทงเข่าขวานะครับสำหรับเจ้าศักดิ์มงคลครับ
ติดตาม ครับผมติดตามเกมการชกในยกที่สามครับ คู่นี้ครับเริ่มแล้วครับสงครามเข่า เริ่มมาแล้วครับทั้งจ้าวอินทรีย์ทั้งศักดิ์มงคลแม่แข้งซ้ายนำมาทีครับศักดิ์มงคล จ้าวอินทรีย์เปิดเกมขยับเดินเข้าหา พยายามมีหมัดมีอาวุธนำ โดนทีบออกมายังเดินเข้าหาอยู่จ้าวอินทรีย์
มีสะกิดไปที่ติ่งหูกันหน่อยนะบอกว่าจะเอาแล้วนะ โอ้โห เสียเหลี่ยมมวยนิดหน่อยครับโอ้โหหมัดซ้ายลูกนี้จ้าวอินทรีย์ครับ
มาลูกลูกอัปคัตระยะสั้นๆของทางด้านศักดิ์มงคลก็น่าคิดแล้วครับท่านผู้ชม เปิดเกมครับจิ้มหมัดขวาครับ จ้าวอินทรีย์ เกียรติเจริญชัยตีสี่เอ้า
โอ้โห หักเหลี่ยมอย่างนี้เวทีสนั่นเลยครับ
เล่นเอาดังไปทั่วประเทศเลยครับพื้นที่ หากเหลี่ยมลูกเมื่อสักครู่นี้ของศักดิ์มงคล เปิดเกมหาครับยิงหมัดที่ลำตัว
วางแข้งซ้าย
เดี๋ยวรู้เรื่องครับออกเหลี่ยมออกทรงอาวุธแบบนี้ร่อยไม่ร่อยเดี๋ยวรู้ครับร่อยไม่ร่อยเดี๋ยวรู้
จับจับแล้ว ไม่ได้ครับ โอ้โหแยบหนึ่งสองแล้ววางแข้งซ้ายเป็นจ้าวอินทรีย์ครับ เข่าซ้าย
จ้าวอินทรีย์นี่เป็นมวยที่มีหน้าตาเอาหน้าตาเป็นอาวุธได้อย่างหนึ่งแล้วโดยเฉพาะ
เออ
เห็นสาวๆเห็นนี่ ใช่เลยครับหน้าตาแบบนี้
นะครับก็เรียกว่าไม่ใช่คมแต่อาวุธกับหน้าตาก็เป็นอาวุธอีกอย่างหนึ่งนะครับของจ้าวอินทรีย์แต่ตอนนี้เจ้าศักดิ์มงคลบอกไม่สนใจนะครับเนี่ย
โอ้โห
คุณจะยังไงก็ช่าง จ้าวอินทรีย์เปิดเกมเหมือนเดิม ตามใบสั่งลูกพี่โอ้โหครับ
โอ
เรีย้บร้อย
โอ้โห
อือหือ
อ่า
จังหวะจะก้มไปอัปคัตลำตัวนะครับเลยโดนแข้งสวนครับ
เรียบร้อยเลยครับ โอ้ในคู่ที่สองเนี่ยนะครับเป็นศักดิ์มงคลนะครับ นะฮะศักดิ์มงคลศักดิ์บุรีรัมย์นะครับ
โอ้โหแข้งมาสักครู่นี้เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูภาพช้าๆชัดๆครับ ดูภาพช้าๆชัดๆครับดอกนี้
มันเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้
มันเกิดอะไรขึ้น
โอ้บางคนบอกดูไม่ทันเลยอยู่ดีๆ
เอาดูไม่ทันเดี๋ยวนาวทีวีจัดให้นะครับ
อ่า
โอ้โหครับเอาแพทย์สนามขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โหครับ
โอ้โหวันนี้ต้องยอมรับว่าแข้งซ้ายของ
อ่าเดี๋ยวมาดูครับ
อย่าดูครับเกิดอะไรขึ้นโอ้โห
ลูกนี้โอ้โหโดน
เป็นไงครับคุณปุ๊ก
โดนไปปลายคางแล้วฮะ
โอ้โหอีกทีอีกทีนะครับเปี้ยง
เดี๋ยวดูอีกที เนี่ยฮะ
โอ้โหความ
โกกหูครับ
ความไวนี่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับแข้งซ้าย
โอ้ โอ้โห อีกทีครับนี่
โอ้ บางทีคนคนดูทั้งบ้านบอกดูไม่ทันเลยนะ